หากว่าเราจะมีบ้านสักหลังหนึ่ง ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องหลังใหญ่
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับ ก็พบกันนะครับคลิป บ้านฉันสร้างจากโครงเหล็กนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับทุกยอดไลค์ยอดวิวทุกยอดผู้ติดตามนะครับ ถ้าใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับอยากจะรู้ว่าผมสร้างบ้านจากโครงเหล็กนี่ครับเริ่มต้นยังไงนะครับ ย้อนไปดู EP แรกได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องอิฐมวลเบานะครับ บ้านผมก่อผนังใช้อิฐมวลเบานะครับผมแต่ตอนนี้ผมให้ดูโครงหลังคาด้านบนก่อนนะครับ EP หน้าก็น่าจะรีวิวโครงหลังคาด้านบนพร้อมหลังคาไปเลยนะครับแต่ EP นี้จะพูดถึงเรื่องอิฐมวลเบาก่อนนะครับผมนะฮะว่ามีข้อดี แบบไหนข้อเสียแบบไหนนะครับเดี๋ยว นี่นะครับผมจะพาเข้ามาดูผนังอิฐมวลเบาของที่บ้านนะครับ ที่ผมเลือกใช้ผนังอิฐมวลเบาเพราะว่าเขาก็จะมีข้อดี ของเขานะครับ ส่วนข้อเสียเขาก็มีนะฮะพูดถึงข้อดีก่อนนะครับอันดับแรก น้ำหนักเบานะฮะ ไม่เพิ่มภาระให้โครงสร้างนะครับผมไปพวกงานต่อเติมนะฮะ งานต่อเติมเดี๋ยวนี้งานบ้านจัดสรรก็เลือกใช้อิฐมวลเบาแทบทั้งนั้นแล้วนะครับเพราะว่า 1. น้ำหนักเบา 2. ราคาในการ ก่อ ฉาบจะถูกกว่าอิฐมอญ แต่ถูกไม่มากนะถูกกว่านิดหน่อยนะฮะ แต่เวลาก่อจะรวดเร็วกว่าอิฐมอญ เพราะว่าก้อนเขาจะใหญ่กว่านะครับ ก้อนเขาจะ ใน1ตารางเมตรเนี่ยครับ อิฐมวลเบาก็จะประมาณ8ก้อนกว่าๆตีไปสัก9ก้อนนะฮะ ไม่เกิน9ก้อน1ตารางเมตร ส่วนอิฐมอญของเรา ถ้าเกิดเป็นก้อนเล็กนะฮะ ก้อนแบบที่มีรู2รูเนี่ยจะ1ตารางเมตรก็ประมาณ120ก้อนถึง130ก้อน ต่อ1ตารางเมตร ซึ่งระยะเวลาการก่อ ก็จะใช้เวลามากนะครับผมใช้ปูนมาก ใช้เวลามากนะฮะ นี่คือข้อดีของเขาก็คือว่า ก้อนใหญ่แล้วก็ ก่อได้รวดเร็วนะฮะงานจะออกมารวดเร็ว ส่วนข้อดีอีกหนึ่งข้อก็คือ จะเก็บเสียงได้ดีกว่า อิฐ มอญนะครับ เก็บเสียงได้ดีกว่านะฮะ แล้วก็กันความร้อนได้ดีกว่าอิฐมอญนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขานะฮะ ส่วนราคาต่อก้อนของอิฐมวลเบา ก้อนละ ประมาณ20 บาทนะครับ กว้าง20 เซนคูณ60 เซนจะเป็นขนาดมาตรฐานที่มีทุกยี่ห้อนะฮะจะขนาดมาตรฐานแต่ความหนานี่ก็ประมาณ7 เซน7 เซนครึ่งประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนปูนที่ใช้ก่ออิฐมวลเบาครับต้องเป็นปูนเฉพาะนะครับจะเป็นปูนก่อ อิฐมอญใช้ไม่ได้นะครับเพราะอิฐมวลเบาเขาจะก่อแบบบาง จะก่อไม่ก่อหนา แต่ละชั้นเนี่ยเขาจะก่อแบบบางนะครับ จะต้องเป็นปูนของเขาเลยนะฮะ เขาจะมีปูนเดี๋ยวผมพาไปดูปูน นี่ส่วนปูนก็จะใช้นี่ให้นี่เขาจะมีโดยเฉพาะของเขา นี่นะครับ ส่วนการก่ออิฐมวลเบาเนื่องจากจะก่อแบบบางนะครับ ก็จะต้องมีเทคนิคในการก่อนะฮะ ก็จะต้อง ยิงน็อตแต่ละชั้นนี่นะครับจะยิงน็อตเข้าโครงเหล็กเลย นี่ จะยิงน็อตตามโครงเหล็ก เพื่อความแข็งแรง เพราะว่าจะใช้ปูนไม่หนามากนะฮะปูนบางๆนะฮะ ส่วนเมื่อก่อนเขาก็จะใช้เหล็กตัดเป็นหนวดกุ้งนะครับแล้วก็จะเชื่อมกับโครงเหล็กนะฮะเชื่อมกับโครงเหล็กแล้วก็จะมายึดกับบนอิฐมวลเบาแบบนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เพจแบบนี้แล้วนะครับเป็นเพจรู นี่เป็นเพจ ไว้ยึดนะฮะนี่ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนี่อย่างนี้นะครับนี่ เขาจะใช้เพจแบบนี้แล้ว ไว้ยึดติดนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตนี่ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการก่ออิฐมวลเบาให้ดูเบื้องต้นนะครับว่าเขาก่อกันแบบไหน อิฐมวลเบาเขาก็จะ สมมุติเรากั้นห้องนะครับ เรากั้นห้องแบบนี้เราก็วางอิฐมวลเบาไปนะครับแล้วเราก็ฉาบปูน วันนี้ปึ๊บ ฉาบปูนเราก็วางชั้นที่สองนะฮะเราก็ฉาบปูน นี่วางชั้นที่สองเสร็จ พอชั้นที่สองจะต้องยึด เป็นไอเพจที่ผมว่านี่นะเพจรูนะครับ นี่ ต้องยึดใช้ เขาเรียกสกรูหัวสว่านก็ที่ยึดพวกยึดฝ้ายึดซีไลน์ยึดโครงเหล็กทั้งหลายนะก็จะใช้สกรูหัวสว่านไปนะครับนี่ ก็จะยึดติดตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ยึดตรงนี้เพื่อความแข็งแรงเพราะว่า แล้วเราก็ก่อฉาบเพราะว่าเพื่อความบางนะฮะ จะไม่ก่อกันสูงนะฮะ จะส่วนมากจะชั้นที่2นะฮะแล้วก็ชั้นที่4ชั้นที่6อะไรไปอย่างเงี้ย ชั้นเว้นชั้นที่จะทำฝ้าไอ้ที่จะทำฉากเหล็กติดนะครับนี่นะพอขึ้นชั้นที่3อันนี้คือขึ้นชั้นที่3อันนี้ชั้นที่4นี่ชั้นที่4นะครับ พอขึ้นชั้นที่4เราก็ใช้เหล็ก เพจเหล็กรูเนี่ยเหล็กก็ยึด นี่ ยึดนี่แล้วค่อยก่อฉาบ ทับไปเลยนะเพื่อความแข็งแรงนะครับ ส่วนข้อเสียของอิฐมวลเบาก็มีนะเท่าที่ผมศึกษามานะครับ เขาจะไม่นิยมทำห้องครัวห้องน้ำนะครับเพราะอิฐมวลเบานะจะดูดความชื้น กว่าอิฐมอญนะครับอิฐมอญมันจะเป็นดินเหนียวผสมแกลบ แล้วก็เผา แบบนั้นมันจะไม่ดูดความชื้นแต่อิฐมวลเบาจะดูดความชื้นมากกว่านะครับ เขาจึงไม่นิยมทำห้องน้ำผนังห้องน้ำห้องครัวที่มันแบบ ต้องมีความชื้นนะครับจะไม่นิยมนะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องการเจาะพุกของอิฐมวลเบาก็จะเป็นพุกเหล็กนะฮะไม่ใช่พุกพลาสติกเหมือนเจาะ ผนังทั่วไปนะจะไปมีพุกเหล็ก โดยเฉพาะของเขาเลยนะครับผม นี่ส่วนงานฉาบนะครับงานฉาบก็ต้องเป็นปูนฉาบของอิฐมวลเบาเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะงานฉาบ ต้องใช้ ปูนเฉพาะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูปูนฉาบนะฮะปูนฉาบนี่นะครับปูนฉาบสำหรับอิฐมวลเบานะครับก็จะต้องใช้เฉพาะเหมือนกันนะครับจะใช้ปนกับอิฐมอญไม่ได้นะครับ ส่วนยังไงคลิปนี้ก็พูดถึงอิฐมวลเบาโดยประมาณนะฮะโดยพอเข้าใจนะครับผมนี่เดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปดู โครงหลังคาชั้นบนนะฮะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าที่กดติดตามนะครับ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะในการสร้างบ้านฉันสร้างจากโครงเหล็กนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับขอบคุณครับ